สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวน
การเปรียบเทียบจำนวน การเปรียบเทียบจำนวน หมายถึงการนำจำนวนทั้งสองจำนวนมาเปรียบเทียบกัน เพื่อให้รู้ว่าจำนวนทั้งสองนั้นมีค่าเท่ากันมากกว่าหรือน้อยกว่า สัญลักษณ์ที่ใช้ในการเปรียบเทียบ เท่ากับใช้กั้นระหว่างสองจำนวนที่เท่ากัน น้อยกว่า หมายถึงจำนวนทางซ้ายมือของเรามีค่าน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวามือของเรา มากกว่า หมายถึงจำนวนทางซ้ายมือของเรามีค่ามากกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวามือของเรา การเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีหลักไม่เท่ากัน จำนวนใดมีหลักมากกว่าจำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่า จำนวนใดมีหลักน้อยกว่าจำนวนนั้นจะมีค่าน้อยกว่า เรามาดูตัวอย่างการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีหลักไม่เท่ากันนะคะ จงเปรียบเทียบจำนวน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับ สี่พันหกร้อย นะคะ นักเรียนลองคิดดูสิว่าจำนวนใดมีค่ามากกว่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคำตอบที่เด็กๆคิดไว้นั้นถูกหรือเปล่า สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีจำนวนห้าหลัก และจำนวน สี่พันหกร้อย มีจำนวนสี่หลัก ดังนั้น สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มากกว่า สี่พันหกร้อย เป็นไงกันบ้างคะ ถูกไหมคะเด็กๆ การเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีหลักเท่ากัน ให้เปรียบเทียบเลขโดดทางซ้ายสุดก่อน ถ้าเลขโดดในหลักซ้ายสุดของจำนวนใดมากกว่า จำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่า ถ้าเลขโดดทางซ้ายสุดของทั้งสองจำนวนนั้นเท่ากัน ให้เปรียบเทียบเลขโดดในหลักถัดไปทางขวาทีละหลักด้วยวิธีเดียวกัน เรามาดูตัวอย่างการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีหลักเท่ากันนะคะ จงเปรียบเทียบจำนวน แปดพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด กับ แปดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ว่าจำนวนใดมีค่ามากกว่า เราจะเห็นได้ว่า แปดพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด และ แปดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า มีจำนวนสี่หลักเท่ากัน และเลขโดดทางซ้ายมือมีค่า แปดพัน เท่ากัน ให้พิจารณาเลขโดดในหลักถัดไป คือเลขโดด แปด ในจำนวนแรกมีค่าเท่ากับ แปดร้อย และเลขโดด สี่ ในจำนวนที่สองมีค่าเท่ากับ สี่ร้อย ดังนั้น แปดพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด มีค่ามากกว่า แปดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า เรามาดูกันอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีหลักเท่ากัน จงเปรียบเทียบจำนวน หกหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบเจ็ด กับ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ว่าจำนวนใดมากกว่าหรือน้อยกว่า เราจะเห็นได้ว่า หกหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบเจ็ด และ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีจำนวน ห้า หลักเท่ากัน และเลขโดดซ้ายมือสุดมีค่า หกหมื่น เท่ากัน ในหลักถัดไปมีค่า เก้าพัน เท่ากัน ให้นักเรียนนะคะ พิจารณาเลขโดดในหลักถัดไปคือ เลขโดดสองในจำนวนแรกมีค่าเท่ากับ สองร้อย และเลขโดดห้าในจำนวนที่สองมีค่าเท่ากับ ห้าร้อย ดังนั้น หกหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบเจ็ด มีค่าน้อยกว่า หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถูกกันไหมคะเด็กๆ จบบทเรียนในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหน้าที่แปดมาส่งครูกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ